สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สบายดี มื้อนี้หลังจากเอาพ่อมาแต่โฮงหมอเนาะ บ่าวแพงก็ออกมานาพี่น้อง ออกมานา มาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งผักเนาะ บ่าวแพงปลูกไว้ 3 อาทิตย์แล้วพี่น้อง มาเบิ่งผัก 3 อาทิตย์พี่น้อง 3 อาทิตย์บ่าวแพงเนาะ ว่าสิงามส่ำใด มาเบิ่งสวนครัวบ่าวแพงเนาะ ปลูกไว้หลายส่ำใด <laughs> บ่ต้องถามเด้อพี่น้อง หน้าตาบ่าวแพงเป็นหยัง บ่ได้นอนพี่น้อง <laughs> ไปเฝ้าพ่อเนาะ บ่ได้นอน หน้าผากก็บ่ต้องถามเด้อ เป็นหยังคือเป็นแผล บ่าวแพงขึ้นต้นหมากค้อแล้วมดแดงกัดเนาะพี่น้อง เป็นแผลเลย ก็เลยซีดมาเลยพี่น้อง ซีดโทรมมาเลย <laughs> บ่ได้นอน แถมมาเกี่ยวข้าวแล้วก็หนักเนาะพี่น้อง หน้าเวียก หน้านี่ หน้าเวียกหน้างาน งานหนัก บ่าวแพงสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนบ่าวแพงปลูกหยังแหน่ บ่าวแพงปลูกไว้ว่าใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะ ที่บ่าวแพงปลูกไว้นั่นเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกัน นี่พี่น้อง อันนี้เป็นผักหมากแงะเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นฮ้องผักหยัง อันนี้ผักหมากแงะ ใส่แกงหน่อไม้หอมๆ บัว นี่พี่น้อง ผักชีไทยบ่าวแพงเอง อันนี้นะ หว่านกับมือเลยพี่น้อง ชีไทยเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือบ่าวแพงปลูกธรรมชาติเนาะ ถ้าไผสนใจอยากได้เนาะ อยากซื้อกะทักมา หรือพี่น้องอยากขอไปกินกะทางลาวเฮาเนาะ ส่งได้เฉพาะทางลาวนี่แหละ <laughs> FC คนลาวคนใดอยากซื้อเนาะ เมื่อมีงานมีนั่นมีนี่กะติดต่อทางเฟซบ่าวแพงได้เด้อพี่น้อง บ่าวแพงว่าสิโพสต์ขายทางเฟซอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คือบ่าวแพงปลูกหลายเด้ปีนี้ บ่าวแพงปลูกมี เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้เป็นผักชีไทย ชีไทยนี่งามคักพี่น้อง กินบ่ทันแหละ ผักชีไทย สิเป็นผักกาดเด้อพี่น้อง ผักกาด อันนี้ก็บ่าวแพงปลูกไว้ ปลูกพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ กำลังงามเลยพี่น้อง ปลูกพร้อมกันกับผักชีไทยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นผักกาด งามคักพี่น้อง ผักกาด บ่าวแพงว่าสิเก็บเข้าเมือบ้านอยู่เนาะ เมือนาพุ้น อันนี้เป็นบ่าวแพงหว่านผสมผสานกันพี่น้อง ผักกาดกับผักชีไทย หว่านผสมผสานกัน หว่านหลายพี่น้อง กำลังขึ้นเนาะ บ่าวแพงก็เอาเฟืองเนี่ยปกไว้พี่น้องนี่ เฟืองปกไว้ หว่านผสมผสานกันกับผักชีไทย อันนี้สิเป็นผักชีไทยที่เกิดนำหลังเนาะพี่น้องเนาะ ผักชีไทย หรือว่าผักหอมป้อ ประเทศลาวฮ้องผักหอมป้อเนาะ ทางฝั่งพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นฮ้องผักชีไทย กำลังขึ้นเนาะพี่น้องผักชีไทย ส่วนผักกาดนี่มันสิขึ้นไวกว่าเนาะพี่น้อง กำลังใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถั่วพี่น้อง ถั่วหยังน้อ ลืมแล้ว ถั่วแขก ถั่วเสียนพี่น้อง หมากถั่วเสียนอันนี้ หมากถั่วเสียนเด้อ โอ้ย หลายคักพี่น้อง หมากถั่วเสียนนะ พู้ ฮอบสวนเลยหมากถั่วเสียน อันนี้เป็นพริกพี่น้อง พริกหน้าแล้งก็สิบ่งามปานใดเลย แต่ก็พอได้กินอยู่เนาะ ส่ำพอกินพี่น้อง อันนี้เป็นผักอีตู่นี่ อีตู่ เป็นข้าว เป็นหอมบัว งามคักพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ เขียวอำหำอยู่ อันนี้มีอีกสวนหนึ่ง อันนั้นก็ทางข้างก็สิเป็นอ้อยเนาะ อันนี้งามคัก มีหมากแตงนำพี่น้อง แตงไทย แตงอันนี้แหละ ถ้า FC ทางลาวเนาะ สนใจอยากซื้อผักนำบ่าวแพง หรือว่าอยากขอไปกินก็ได้ อยากซื้อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ ติดต่อมาได้ ผักหอมบัวพี่น้อง อันนี้ผักหอมบัว สิเป็นผักเสริม ผักแพว ชีฝรั่ง ชีฝรั่งพี่น้อง ชีฝรั่งบ่ได้ปลูกหลายเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง มีสายเข้าเด้อ เป็น FC บ่าวแพงเองนี่แหละเนาะ โทรมา <laughs> น้องแตง เดี๋ยวพามาเบิ่งสวนนี้ต่อเนาะ สวนนี้สิมีแต่หอมล้วนๆ พี่น้อง บ่าวแพงสิปลูกหอมล้วนๆ นี่ มาเบิ่งใหญ่ส่ำใดแล้ว อันนั้นเป็นคอกไก่เด้อพี่น้อง คอกไก่ นี่สวนนี้งามแล้วพี่น้อง ตอนนั้นยังบ่งามเนาะ ตอนนี้เริ่มงามแล้วล่ะ พ่อบ่าวแพงเป็นคนใส่ฝุ่นเนาะ ใส่ฝุ่น บ่าวแพงกับบ่าวแสงเป็นคนไถ แล้วก็เฮ็ดหนานปลูก พ่อบ่าวแพงเอาฝุ่นมาใส่งามคักขนาดพี่น้อง กำลังเขียวขึ้นเนาะ น้องแตงก็ออกมานาพี่น้อง มาส่งพ่อ พากันออกมาอยู่นานำพ่อเบิดเลย วันอาทิตย์ หลายพี่น้อง น้องแตงสิเอาไปขายอยู่ตลาดเด้อนี่นะ น้องแตงสิเก็บผักไปขายแล้วมื้อนี้นะ กำลังเก็บ บ่าวแสงเฮ็ดหยัง เฮ็ดคันเบ็ด จิบจ้อย จิบจ้อย ข้าวบ่าวแพงกำลังสิสุกเบิดส่ง
ใช้ก็ได้ ถ้ามันใช้ได้
งาม งามพี่น้องเอ้ย น้องแตงสิส่งผักเข้าตลาดเนาะ เดี๋ยวบ่าวแพงเป็นคนปลูก ให้น้องแตงกับแม่เป็นคนขาย หน้าแล้งนี่ จักสิได้ส่ำใดหรอกพี่น้อง เว้าไปก่อนเลย ขายก็ได้ ตลาดมันก็บ่ดีคืออยู่ไทยเนาะ อยู่ไทยยังว่าปลูกหยังมาได้ขายเบิดเด้พี่น้องเอ้ย ปลูกหยังมาก็เป็นเงินเบิด
พุ่นมาใส่ต่ออีกขายยาง
หลายเติบเลยพี่น้อง น้องแตงสิเก็บผัก เดี๋ยวบ่าวแสงกับบ่าวแพงสิเป็นคนปลูกเนาะ ให้น้องแตงเป็นคนขาย
ขายเบิดเวิ้งเลยเด้ เป็นนั่นผู้เดียวได้ยัง
งามพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นเนาะ โอ้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เก็บไปใส่แต่
เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้กินอยู่บ้าน
เอาเก็บไปกินอยู่บ้านอันนี้นะ คือบ่ไปเอาอยู่สวนนั่น ผู้ไปเก็บอยู่สวน เอาสวนนั่นแหละ มันหลาย ไปหลีให้มันแตก ไปเอาสวนพุ้นพี่น้อง สวนนี้ยังบ่ ก้านยังบ่ใหญ่เนาะ
หมาไปนำกินเบิด กูปรุงกูระวัง
ใช่แหละ มันไปใส่หรือ
<laughs> มีแต่ตัวจ่อยๆ บาดนี่ บิลลี่ บิน หมากกระถิน เก็บผัก
มันถ่ายผิดดิ
ไก่ลายพี่น้อง ลายรุ่นนี้ รุ่น บ่าวแพงมันลูกสอดไก่ตีพี่น้อง หวงลูกหวงลูกหวงลูก <laughs> ไก่ลายหวงลูก โอ้ยคือดึงเอาดึงเอานะ หลายคักพี่น้องเอ้ย
สบายดี FC บ่าวแพงเด้อมาได้เก็บผักเด้อ
เก็บผักพี่น้องเอ้ย เอาผักชีน้ำได้แต่ง
ไม่ใช่ผักชี
ผู้เด้ผู้
ผักหอมป้อ
แล้วห้องผักชีไทย ผักชีแล้วเนาะ
ผักหอมป้อผักชี
หลาย บ่ได้เก็บพี่น้องเอ้ยปกติแม่บ่าวแพงสิเก็บไปคั่นส้มเนาะ เฮ็ดส้มผัก
อยากเวียกเขาก็เลยเวียก
ยามมาสอ อยากเวียกหลายช่วงนี้ พ่อก็บ่ค่อยสบายพี่น้อง เก็บผักกาดนำเด้อแตง แตงเก็บผักชีป๊อดโทษได้จังไปย้อนเอาแต่ว่า
ย้อนเอา
เอาบอกหนาๆนะ ผักปลอดสารพิษเด้อพี่น้องอันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้
ใส่แต่ฝุ่นขี้ควายขี้งัวเด้อ
ใส่แต่ฝุ่นขี้งัว บ่าวแพงว่าสิปลูกยาวไปพูพี่น้อง
เป็นยังยากเวียกอยู่เนาะบ่ทันได้ปลูก เอาก็แล้วเวียก พอมาเจ็บท้องพากับพากัน มาแต่ห้องหมอ
มาแต่ห้องหมอได้พี่น้องมาแล้วก็ มาเขาบ่าวแพงก็ บ่เห็นสวนหลายมื้อคิดฮอดสวนพี่น้องออกมาเบิ่งสวน
ไปเกี่ยวเขาอยู่ หน้าบ้านถ้าก็แล้วเนาะ ได้ออกมานา
หอมเด้พี่น้องหอมเด้ มีเบิดครบเบิดพี่น้องบ่ต้องซื้อไผเนาะ ซื้อแต่กับข้าวก็พอถ้าอยากซื้อ
ซื้อแต่มาพริก
อุ้ยดึง
ซื้อแต่แป้งนัวแนวผลิตเองบ่ได้ <laughs> เกลือ ผักกาดก็งามงาม กินกับป่น
บ่าวแพงหวานทีโพดพี่น้อง <laughs> บ่าวแพงหวานทีในมันน้อยเนาะในมันน้อยๆหนึ่งพี่น้องบ่คิดว่าต้นมันสิใหญ่กะประมาณบ่ถือบ่าวแพงจัดการหวด
ในมัน
โหลเลยพี่น้องเลย หลุดออกจากกำมือโหลลงเลยก็เลยทีแบบนี้ภาพที่เห็น
งำกันเลยแหละ
ตัวนี้บ่าวแพงปลูกกินตั้งแต่เนี่ยแก่เบิดแล้วพี่น้องอันนี้นะ แก่เบิดแล้ว เป็นผักชีไทยคือกันพี่น้อง แก่เป็นดอกเบิดแล้ว ตัวนี้ปลูกใหม่ ยังมีผักกาดปนมานำอยู่พี่น้อง กินกับป่นกบ
แล้วเนาะมีแต่
กินกับป่นปลาคือสิแซ่บหอมห่อยๆ
ตัวงามๆ
มาเบิ่งบ่าวแพงปลูกหยังทางนี้
โอ้มาแข่งคมกับทั้งมาดกแท้
แข้งคมพี่น้องคมมาแข้งเนาะ
กินกระป่นกบหน่อย
แข้งคม
ใส่ลาบเท่า
มันสิคมเด้พี่น้องอันนี้นะมันบ่คือมาแข้งโหลนนะ คม
ดก
เอาขึ้นแล้ว เอาขึ้นแต่เช้าพุ่นแล้วมากับโพสเบิ่งนางก่อนเที่ยง
คม นี่พี่น้องบ่าวแพงกะก้า อันนี้ บ่าวแพงกาขึ้นมาพี่น้อง จะว่าผิดกฎบ่จักพี่น้องบ่ฮู้คือกันเด้อ กาบ่าวแพงกา ปลูกสารพัดเลยพี่น้อง อันนี้มักถั่วเสียนนะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเอาในมันไปห่อข้าวต้มมันแม่บ่าวแพงนะ ห่อมักถั่วเสียนกำลังเกิด ข่าตะไคร้ก็เลยหกหกหกน้อยหนึ่งเนาะพี่หมอ มาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวแพงแหน่เนาะให้ผ่านไวๆแหน่เด้อ จังได๋ก็ขอบุญขอบคุณ FC บ่าวแพงทุกคนเนาะที่ให้กำลังใจเข้ามา ตอนนี้บ่าวแพงก็ผ่านไปแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ดีขึ้นเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเจ็บอีกมื้อใดโรคอันนี้มันรักษายากอยู่แล้ว ฮอดบ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปสบายดีสบายดี